เศร้าป่วยละ
มา
เมื่อเจอเห็ดแล้วก็หายป่วย
เก็บเห็ดต่อจ้ะ
เห็นเห็ดยังคะ
ทันทีแล้วจ้ะเด้อ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ต่อต่อ
เร็ว
Angel mushroom อันนี้
ต่อ
MADAM HED จ้า
มาเด้อมาเด้อ
MADAM HED
ไปไปต่อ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 
นี่ข้างหลังมาดามมาเบิ้งเห็นหยังบ่พุ่น
โอนข้างหลังมาดามคุณจ้าไป
ร้าน
ต่อ
บัดนี้ไปเบิ่งจ้า
เธอเวอร์อยู่มาเด้อมาเด้อ
คักอยู่ได้เดี๋ยวนี้
มาเด้อมาเด้อ
ว่ามาดามเพิ่นมาพอหยัง อันนี้ปลามาดามนะจ้าเด้อ
นี่ป่ามาดามบ้านมาดามเลย
บ้านมาดามนะจ้าผู้ใดมาตูบ่ได้นี่นะปลาเห็ดมาดามเพิ่นเนี่ย
มาพ่อแม่พี่น้องมาลุยกันต่อ
ปลาเห็ดมาดามนะจ้าเด้อไปเบิ่งต่อจ้า
วันนี้จะพามาลุย เห็ดกันนะ เห็ดอหย่างเห็ด chicken of the wood เนาะเห็ดไก่เห็ดแม่ไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเพอเวอร์งาม
ไก่อยู่ในไม้จ้ะ
แม่น
เปิด
งามคักงามเนี่ยพูด
โอ้สวย
ปอด
มอง
งาม
บ่เคย
หันเป็น
หลาย
พ่อเคยเห็น
อ่อนๆอยู่พ่อแม่พี่น้องหลายหลาย
อันนู้นก็ใช่แต่
อุ้ยข้างบนนู่นก็ใช่นู่นน่ะ
ใช่ ใช่
โอ้ย
ปลาตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็เลยไปนู่นก็มีอีก
โอ
อุ้้ยอีหยังก็เอิ้น of the wood พุ่นบ่
จ้ะ
ปอด
น่ะ
เห็ดไก่
พ่อแม่
เบิ่งพี่จอ
ไม้
พี่น้อง
ยแล้วแบบ
เห็ดไก่ไม้
ยื่นมือออกมาจ้ายื่นมือออกมาโอ้ย
เอาพากันเก็บพากันเก็บ
เออยื่นมือยื่นมือ
เอาฟ้าถ่ายรูปกันเด้อค่ะเด้อ
ถ่าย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 เอา
อ้าวมานั่งค่ะสองคนค่ะเขากล้องให้ลำด่วนเลยค่ะปุ่นแล้วไล่ตะกันเขากล้องจะมือนี่
เอา พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยรักรอยใครมานั่นไว้
อุ้ยคักคักคักแป๊บนึงนะจ้าเด้อ
ไม่รู้
ว้าย
พ่อแล้วนี่
ฝรั่งก็เจ้ากินบะโปมก็จ่อย
ชิ้นเดียวพอเลย
หมดเร็ว
แต่ว่าจ่อยเสาหลายนะจ้าเด้อ
เอาไปหลายๆ
โอ้เสียงดังเนาะ
จะเก็บไปแช่ตู้เย็นไปฝากพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยบนแล้ว
แมน เอาเก็บเก็บคุณเน้นจอย
เก็บก่อนนะจ้าเด้อ
ตากแห้งตากแห้งน้องจอย
จ้ะ
ตากแห้งแล้วพี่พร
จ้าตากแห้งแล้ว
เก็บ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 
ปาดอุ้ยเบิ่ง
ไปง่ายด้วยไม่หนักด้วย
บ่อนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า
ขอนผุ่นกำลังอ่อนๆ
อุ้ยเบิ่งเด้อจ้าเด้อตาลายจังหน่อยเด้อจ้าจอยกำลังกัน
เดี๋ยวแพทตั้งกล่อง
อุ้ยล่วง
เดี๋ยวนี้
หายากเด้อเห็ดเนี่ย
หายากว่าสั่นพี่พรเพิ่นว่าจ้ะ
จ้า บางประเทศเขาสงวน
ใช่แต่อันนี้เราไม่
แม่นบ่
จ้ะ
ได้สงวนเพราะบ้านประเทศเราเยอะ
เหมือน เออ
บอกดีบ่มาดามประเทศเราเยอะเพิ่นวะ
จ้ะอู้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ายื่นมือออกมาเก็บจ้ะ
ประเทศเพิ่น
อู้งามค่ะงามค่ะอย่าดีดขึ้นมาใส่ตาเด้อ
ต้นตำแย่พี่จอยเราทะเลาะไปต้นตำแย่
เก็บเก็บเก็บ
ต้นตำยาก
เนี่ยพี่จอย รับต้นเขาประกาศดีเขากัดจะใบไง แล้วเขาไปถึงต้นกัด นี่ตั้งเอาแล้วก็ตัดเอา
มันเป็นเหมือนเนื้อไก่เนื้ออะไรดูสิ
ใช่มันเป็นนี่มันเป็นเส้นพี่อ้อย
เขาถึงได้เรียกว่า
พี่อ้อยอันแฟนถามเฮาน่ะพี่จอยแล้ววะมาดามเอ้ยซุปนี่สุดยอดแล้ววะซุปแบบบ้านเฮานี่แม่ซุปใส่บักกอกบักเขือนี่
อุ้ย
นี่
ทอดชุบแป้งทอดจ้ะ
เนาะอุ้ยเลิศเลย
ชุบแป้งทอด เลิศเลิศเลิศเหมือนเนื้อไก่เลยแหละชุบแป้งทอด
ทำได้หลายเมนู
พี่อ่อนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ขอโทษเด้อ
จ้ะ
เอาเอง
เอาเลยเอาเลย
นี่นะจ้ะลูกผ้าตัด เจ้าผ้าตัดยังไงกันนี่
นี่เด้ก็ตัดเป็นเชือกก็ที่เราไต่ไต่จากไต่มาหาเพิ่ม
จากข้างล่างลงมาข้างบน
จ้ะ จากข้างล่างมาหาข้างบน
อุ้ยเจ้าของปลากันอยู่นี่นะจ้ะ จะอยู่ก็ช่างเธอแบ่งกันห้ามแย่งกันนี่
แบ่งกันกิน
เลยค่ะ เจ้ากินนมโก๊กก็จะเอาไป
เสียงอะไรดังขนาดนี้
เสียงไอ้มดไอ้เสียงทางด่วนพี่พร
อ้าว
ตรงนั้นมันเป็นไอ้ทางสะพานเนี่ย
เออเขาไม่ได้ เออพี่คิดว่าเขาทำถนนทำอะไรโห
ไม่ใช่เนี่ยสะพานตรงนี้เป็นสะพานพี่
พี่น้องจ้าเบิ่งแม่จ้า
เออดังขนาดเลยเนาะ
พร รถทางด่วนไงสะพานข้ามไปเนี่ย
เออ
หอม
จ้ะ
มันเยื่องมานี่ไงพี่พร
ครับ
หอมคักจ้าหอมคัก
สะพานข้ามไป
การทำแม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว
ไปแล้ว
อุ้ย พี่น้องเสียงไผแต่เสียงไผกับฟังมาได้จะได้
ฟังเอาไปจ้ะ
แล้วแต่อันแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิเลือกฟังเอาเสียงไผ
แล้วแต่ อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
ยังล่ะ
เอาสั่นเลยมันบอก
เพราะว่าจอยโลภมาก
จ้ะ
โอ้
เอาเลยเอาเลย
เบิ่งแม่จ้าพ่อแม่พี่
วันหลังเราจะ
เอา
น้องเบิ่งข้างล่างมันเด้อจ้ะ
ไปชุบแป้งทอดเด้อลองลองดู
เนาะพี่พรแพทฝากไว้ให้น้องคนนั้นด้วยเด้อ น้องไก่อ่ะ
แม่จ้า
จ้า
เอาไปให้เขาหน่อยเขาชอบกิน
ก็ได้เองให้
ครับพ่อแม่พี่น้องพักบ่จ้า
ฝากไว้ให้แม่
จ้ะ
มันเหมือนไก่
ดมเบิ้งเนี่ยพี่จอยดมเบิ้ง
สวยงาม รวมแล้ว
หอม
เหมือนกัน
แต่ว่ากินคนละกินก็เห็ดไอ้นั่นเด้เห็ดไอ้คอนสนน้ำผึ้งเด้
อืม
เนาะ
คนละกินจ้า
คนละกินเนาะเห็ดคนละเห็ด
แม่จ้า
คือฝรั่งคนถามเมื่อกี้มัน
งามคักจ้า
รสชาติเป็นแนวใดก็เลยว่าจะสิแปลแนวใดให้ฟัง ก็คือกันก็เห็ดอัน
เขาบอกว่าน้ำผึ้งเขาก็เลยคิดว่ามันหวาน
เขานึกว่ามันหวาน
จริงแล้วมันสีมัน
สีมันจ้า
แล้วแต่มาถามมาไปไกลเลยนะขี้เกียจคุย
เขาเจ้ามาเบิ่งเขาเก็บเห็ดเขาเจ้ามาย่างเล่นออกกำลังกายมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน เพิ่นถ่ายรูปเฮาเดี๋ยวอย่าเอาข่อยไปลงหนังสือพิมพ์เด้อเวิร์นด่าเพิ่นพี่น้องจ้ะ
อืม
เอาไปลงลูก ข่อยสิได้ดังบ่ได้
อืม สีดำ
อ้าวแล้วเป็นหยังกับอันต้นอันนี้แม่
ไหน
ไห
ไหน
Die Svampe.
Ja, ist Spieße.
Die Svampe.
เนี่ย
ทะเลาะกับต้นตำแยพ่อแม่พี่น้องได้พันแล้วจ้าประเทศนี้
Kender I nogle svampe?
Ja,
Kender I også den her?
ja.
มาพ่อแม่พี่น้องจะพามาทำ ทั้งปีนะจ๊ะเนาะ
Nej, ikke den, ikke den. You don't know?
ตั้งนี้ดีกว่า ตั้งนี้ดีกว่า
Ja, bare tag bare mig. Bare
เอาเอาเหมือนกันเลยกำลังคิด
tag
Ah,
เหมือนกันเลย มาน้องใจ
Ja, ja. ข้าจะแบ่งเห็ดให้เพิ่นกินเด้อค่ะเด้อ
ไปเลยไปเลยแบ่งเลย
อืม
ไม่
คูใช่
Jeg har i ben faktisk.
มาจ้ะมา เก็บทั้งพี่ต่อ
Ja, ja også.
ทั้งพี่เบิ่งจอยสีเลนนั่นเล่มมันดอกนิดหน่อยนี่นะจ้ะเด้อ
Ja. Så Kender du honningsvampe?
ทางโน้นมองมาเห็นด้วยเก็บเห็ด
เวลาเอาขึ้นมาเวลาเอาขึ้นมาแบบนี้มันขึ้นหนังไก่เลยแม่พี่พร
ฝรั่งอยากได้พี่น้องก็สิแบ่งให้เราข้ามเนี่ยข้ามไหมข้ามเดี๋ยววีสดาย
ใช่ โอเค
อือหือ
เย้
เบิ่งแน่จ้ะ
นี่เพิ่นอยากได้ก็สิแบ่งให้เพิ่นอะ Vi er eller Thai YouTuber.
Okay.
Ja. Kender du YouTube?
สวยเนาะพี่พรเนาะ
แจ้มันเหมือนหนังไก่อกไก่เห็นไหม
เหมือนจ้ะ
Kom, jeg giver dig, ikke
คือหนังไก่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
น้องจอยลอง
Altså, jeg har også noget andet.
ไม่เชื่อพี่ลองนะ ไปชุบแป้งทอด
Der, den min
อร่อยมาก
ชุบแป้งทอดเหรอ
เออชุบแป้งโกกิ
Kom med mig.
พี่พรเพิ่นว่าไปชุบแป้งโกกีแล้วจ้าเด้อว่าซั่น
เอาเก็บไปเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแป้งเฮ็ดให้ฝรั่งก่อน
ไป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 แบ่งให้กระเจ้าเฮ็ดหลายๆนะ
จ้าจ้าเอาสิ
ไป
ให้
YouTube'a koyacaklar baksana.
This chicken of the wood. This
งามบ่จ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอก
den her den hedder chicken of the wood.
กัน ดอกกระบวกอ้วนๆนะจ้าเด้อ
Hvor kommer du fra?
Türkiye.
Ja, Tyrkiet.
คนประเทศตุรกีจ้ะอ้าวพี่บอล
เดี๋ยวโดนมาเหยียบทำกล้องฉันล้มเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดน
เอาเลยเหยียบ กล่องพี่บอลมันไปเหยียบ
บักฮานี่
อันมันไปเหยียบอันส้นไม้ดีใส่กล่องพี่พรล้มหัวซักหัวความเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้างามคักจ้ะ มึงแน่จ้ะ
มันยังไม่รู้นะมันทำกล้องเราล้ม
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไฮ ตัดไปพ่อแม่พี่น้องคนจะถ่ายรูปเต็มเอาอยู่คนตุรกีเขาเจ้า ถ่ายรูป เขาเจ้าว่าพวกจอยน่ะ YouTube ว่าซั่น ถ่ายไปโลด จ้า
Du bor i Vejle.
Nej,
เอองาม บ่จ้ะ
vi bor i Horsens og Silkeborg. Hun bor i Vejle.
Okay.
Forskellige steder.
หอมหอมพ่อแม่พี่น้องกินมันน่ะหอมงะหอมคักหอมแน่จ้ะ
โอ้โหดูหมดเลย
อันนี้มันเล็กเกินไป
เก็บให้อยู่
เลือกกระดอกใหญ่ๆ
ดูหน้าจอโทรศัพท์พี่
เออหน้าจอโทรศัพท์พี่พรน่ะดำหมดเลย
Vi du gerne på pluk selv pluk du må gerne selv plukke.
Hvad?
เซนพ ก
You can
ว่าแมนเซล
pick.
Ja.
เดี๋ยวกล้องอะไรลง
ไปเหยียบกันนั่น
Just check my
เมื่อกี้ล้มไปทิ้งแล้ว
yeah.
Tak.
Yes. เอาให้ฝรั่งเก็บบัดนี้นี่
Yes.
Ja, ich verstehe was.
ถ่ายสิถ่าย สิ
เขาหูจักเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
เออถ่ายเลยใช่ไหมฮะ
Det er gut.
Yes.
And
You
Måske er.
we have also anslag when we do can got when we den der honningsvampe, kender du den?
Ja.
Yeah, so vi prøver senere det der.
Okay.
Yeah, efter det her vi færdige med den her.
เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
คักบ่ อู้คุณ enjoy
งามขนาด เบิ่งแน่นี่จ้ะ
Det er gut.
อู้โหดโหข่อยถ่ายรูปแน่
หอมจ้ะหอม
นี่พากันมาลุ่มมาตุ่มเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อให้เราเก็บเองดีกว่า
หอมคักหลายจ้ะมึงจะสิยับกล้องเขามาให้เบิ่งอีกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
เยอะเยอะ
บ่ค่อยเห็นเบิ่งเนี่ยลุ่มสกรรมกันอยู่นี่สามคนจ้ะ
กำ
You
ถ้าเอาเราไปเอาห
can
พูดนะจ้ะ
มองพุ่นน้ำขอนพุ่ น
speak English or Danish?
Lidt dansk.
That
เอ็มว่าคำมาดูฟ้า
English ทุกที่
Tyrkiet.
อ๋อ two kids.
เบิ่งจ้ะ
Jeg har også min kollega som kommer fra også Tyrkiet.
แม่เบิ่งจ้ะ
Okay.
เห็นบ่
อยู่มันเนี่ยมาได้ดามาเฮียครับ
เพิ่นพากันมาเก็บเห็ด
Hvor du arbejder?
Jeg arbejder på Danish Crown i Horsens.
Danish Crown Horses.
Ja.
Og min to fætter, de
เห็นบ่จ้ะเห็นแต่พี่พร กล้องจอ
arbejder dem i Danish Crown.
ย
Ja, hvilken
กล้องพี่พรน่ะ
En Orhan og Nikolaj.
afdeling? Og han, jeg kender ham.
Ja.
Han,
Ja.
พี่พรบอกนะ
ja, han arbejder op den hånd.
จ้ะ
Op den hånd.
Ah. Han er min
อ๋อขอบคุณค่ะคุณจอย
kusine selv.
No,
โอเคแล้วจ้ะ
og han, jeg kender.
Og Orhan in Lillebro.
Jeg kender kun Orhan. Vi start i samme tid. Vi start på Danish Crown.
Okay.
เห็นเขาไหม
Okay. Orhans sin lillebror Nikolaj.
จริง ขอบคุณค่ะ
Nikolaj.
มาจ้ะ
Han har kæreste.
ตัดต่อพ่อแม่พี่น้อง
ต่อ
Hun kommer fra Polen.
ให้เพิ่นเบาอยู่ หั่นละ เศร้าเบาจอย กระตัดเอาหมดแล้วเฮ็ดนั่น
Hun hedder Anna.
Anna.
หมดแล้ว
Anna. Ja, mange Anna.
Kender
อุ้ย
du Anna?
<laughs> Men mange Anna.
Ah, okay.
Ja, fordi mange hedder Anna, som kommer fra Polen.
อู้ยพ่อแม่พี่น้อง จ๋าเบิ่งแน่จ้าอุ้ย
Jeg har billede Anna.
จอยพี่มอง
No, okay, you can be smile.
กล้อง พี่
Ja.
Bare på.
โอ้ยแฟนพี่พี่บอกที่พี่จะเอาหูเว่ยมันไม่เอามันให้เอาอันนี้เห็นไหม ของจอยแจ่มแจ่มเนาะ
ก็บอกว่าให้เอาของคือของจอย
แต่เวลามันออกมามันคมมากเลยนะจอย
เอา
คมกล้องของพี่ของพี่พลอยน่ะเหรอ
ไม่อันเนี้ย เออ
ก็ช่าง
เวลามันเสร็จอะ มีดไปแบบ
เอา
ต้องระวังเดี๋ยวมันบาด
เก็บเดี๋ยวพาไปเก็บเอาอ่อนๆผุ่นอีกก้อหนึ่งบ่ได้มีซ้ำนี่ได้คุณเอ็นจอยจ๋า
แมนบ่คะ
จ้า
Du Hussein Orhan.
กำลังได้ฟิลค่ะ
Du
เบิ่งแน่จ้า
Yeah,
sie
men
din Cousine wo ich können.
หอมค่ะ
calling okay.
Ja, din Cousine.
Yeah, vi jeg har set ham, ikke? Vi jeg ser ham fordi vi arbejder, jeg arbejder på daghånd, han arbejder på aftenhånd,
ฟินไหมพี่ พร
ฟินค่ะ
ikke sammen.
เหมือนเนื้อไก่เลยอ่ะ
Okay.
Ja.
เอาเขาถึงก็เรียกไก่
มิน่า
ก็เห็ดไก่ไงพี่จอยจ๋า
Det
มิน่าแล้วก็ถึงเอิ้นเนื้อไก่แต่เบิ่งแน่เนื้อมันคือไก่เลยจ้ะ
ligner kylling คือ Det er derfor det hedder kylling. Svamper. Den her svamp. Det er derfor det hedder kylling.
Ich spise.
Yo spiser
Okay. Okay.
Det ligner kylling også.
เว้ากันก็ บ่ค่อยรู้เรื่องเนาะพี่จอยเพิ่นก็เว้าแด่นหน่อยๆนึงเนาะหมู่เฮาละเว้า88อยู่
Ja.
ให้พี่จอยเอาก็ขึ้นนะขึ้น หมู่เฮาละเว้า88อยู่
ส่งมาให้จอยซีมันนี่สาแล้วมันได้ค่ะเด้อ
จ้าจ้าอย่าลืมเตือนนะว่าจะส่งอย่าส่งอ่ะลืมนะ
ค่ะ บ่ส่งจักเที่ยลืมเบิ่งแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องมึงเอานี่
เอาอรุณสกรรมเสร็จยังจะพาไปเอาอันใหม่พี่
Madam.
No.
จอยไปเอาสีพุ่นนั่น
ไปเอาสีพุ่นนะ
Og så jeg vil gerne en billede det her sammen.
Ja. แล้วว่าแล้วสิถ่าบินเหรอให้เรา
เอานั่นเนี่ย
Ja.
เออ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  ให้เราทายเนี่ยให้เราทายเนี่ยเพิ่นสิทายรูปพี่จอย สแกนยายค่ะ
Kendine var mig en billede.
จ้ะ
อ๋อทายให้เพิ่นเนี่ยพี่จอยเอาเป็นตากล่อง
ตากล้อง
เป็นตากล่องให้เพิ่นเนี่ย ปวดปวดน่ะเราจะแม่นเล่าคัก
Wooden perfect
บัว
E to Thai
บางกล้องเราหมดเลย เออช่างมันเถอะ
Satan
เดี๋ยวไปเอาอันใหม่
Tak.
Du har begge sider.
Tak. <laughs>
อย่าไปโดนโทรศัพท์ฉันล้มอีกนะ
ไปจ้ะ ไปจ้ะเป็นไปเบิ่งต่อไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปไปไปต่อไหม
เอ้ย
Can we พบเนี่ย
ให้เพิ่นเอาจนจ้ามองนี่นะฝรั่งน่ะไปจ้ะเข้าไปต่อพุ่นจ้า
ไป ไป
อันใหม่เด้อ
ไป
มาเบิ่งเห็ดคอนซอนกันไหมนะคะ ดูธรรมชาติไปด้วยค่ะ
จังไหนจังเสียวเมดค่ะ อุ้ยไอ้หนวนี่กำลังขึ้นเพียบเลยพี่พร
จ้า
อุ้ยปุ่นอาจารย์เชื่อเฮ็ดมันกำลังออกจ้ะโอ้ตาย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 
เออตรงนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันกำลังออกไง เออข้างนี้สวยอยู่
เนี่ย เก็บเอาไว้หนอนๆเนี่ย
อุ้ยไอ้นั้นอะไรเดี๋ยว จ้ะเอาตรงนี้แหละเนาะ
เก็บนี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้า หลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องคนเก่าพ่อจ้า เนี่ยมันกำลังขึ้นอ่อนๆอีกจ้ะมึงไงมึงไง มาโผล่มาโผล่จ้ะจ้า
อันนี้ไม่ตั้งเก็บเลย เก็บเลยเด้อมาดาม
ยื่นมือเขามาเก็บเก็บจ้ายื่นมือเขามา
มายื่นมือมาเก็บกันจ้ะมานี่
ชุบแป้งทอดไปใส่โอ้ยไปใส่สิไปลองนี่ทุกคนเนอะ
จ้าลองเลยจ้า นี่ค่ะ
ไม่ไหว
อันนี้มันก็ต้องเกิดตุ๊กติ๊กอยู่นะ
นี่ละนี่ละ
นี่แหละมันอ่อน
นี่ค่ะ
พี่จอยแล้วพี่จอยแล้วขั้นแก้ว
มันเขียวพ่อแม่พี่น้อง
นี่จ้า
เก็บเก็บเก็บ สวยงามมากแค่นี้เขาก็เอาบ่ไหวเลยตัวนี้
เออเยอะละ
สองตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
จ้าใช่จ้า
นอนกำลังถ่ายอยู่โอ้ย
รอบถอนนี่เลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นแพทมามันยังบ่ใหญ่ข้าวเดียวมันใหญ่เบิ่งทีล่ะ
อืมใหญ่เร็วโตเร็ว
นะ นี่ ตอนนี้ก็เห็ดนางรมออกนะแต่ออกไม่เยอะเนี่ยแพทเคยได้ตรงนี้
อ๋อจ้ะ
จ้าจ้าพี่น้องจ้ามาตัดต่อจ้า
เอาคนละมุมเนาะ
แต่ต่อเอาได้ไหมนะมีไหมตรงนั้น
มุมจ้า
นี่เยอะแยะทุกคน
มีจ้ะ
นี่นะมาเลือกกันเลือกเอาแต่ดอกกันทอดนี่จ้า แป้งทอดได้เมนูแล้วนะคะ
จ้ะ
มาเด้อเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องข้างเมืองไทย ยื่นมือออกมาจ้ายื่นมือออกมา ทุกคนจะยื่นมือออกมา ถ้าเก็บเห็ดเลยจ้า อุ้ย อุ้ยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เสียงพี่
เด็กฟิวคัก
จอยอู้หูยแล้ววะ
จักสิบรรยายแบบไหนแม่จะปวด
โอ้ยเสียงรถมันดังมากเลยเนาะ
นี่แหละเทื่อแรกที่ได้เก็บมื้อนี่
เสียง ใช่
มึงเนี่ยจับกันดอก
โอ้อันนี้เป็นน้ำผึ้งเนี่ย
จ้ะเป็นสีน้ำผึ้งใช่ไหม
ไอ้ขอน ไม่ขอนสน
มัน
กำลังขึ้นมางอนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้านี่แม่
กำลังขึ้น
เนี่ยเห็ดขอนสนมันกำลังขึ้น
เห็นอยู่เมื่อกี้นี่พากันย่างกันสี่สับหลับเด็ก
มันขึ้นไปน้ำใหม่หากใหม่ไงพี่จอย
ก่อนจ้ะ จักเสาดอกได้ก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้า
เก็บ ไม่พี่น้อง
งามคักแม่จ้ะ
งามคักงามหลาย
พี่พรฝรั่งเมื่อกี้เนี่ยแพทเอาแบ่งเห็ดขอนสนให้ที่รถ
จ้ะ
เขาหยิบใส่ปากเลย
เอาเหรอ กินดิบได้เขารู้เขารู้
กินดิบเลยเขารู้ถ้าเขาไม่รู้เขาไม่เอาหรอก
จ้ะเขารู้
เขารู้เขาเห็นเราเก็บเขาก็อยากได้
สงสัยมันชอบกินเห็ด
ใช่ เขามาจากคอลลิ่งแล้วเนี่ย
จ้ะ
จ้า
ไม่ใช่มาหาเห็ดหรือ
สงสัยมาหาเห็ดมาโชคดีที่มาเจอพวกเรา
เออมาหาเห็ดไอ้นั่นนะพี่ว่านางรมอ่ะเออ
เห็ดนางรมใช่
เห็ดนางรมอ่ะ
เขาจอดรถตรงนั้นเขาก็เห็นให้เขาเก็บไปเถอะ
จ้ะ
นี่เราก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้ว
อืมใช่จ้ะ
คุณหลายๆเด้อ MADAM HED ที่พามาเก็บปลาเจ้าน่ะ
จ้า จ้า
เทื่อแรกที่เก็บนะ
เก็บ เดี๋ยวเห็ดช่วงเห็ดนางรมออกก็ค่อยพากันมาใหม่มาล่ำใส่ขอนขอน
จ้า
ใช่ใช่
เดียวกับแบ่งกันเก็บ
เก็บคือเก่าลุ่มสกรรมคือเก่า
อืม <laughs>
พอตะบาออกก็ส่งซิกมากค่ะแล่นหูหลุบมาเลย
ตอนนั้นมาดามลำใส่อย่างดีเลย
ล่ำใส่
โอ้ย แม่จะล่ำใส่แล้วกันแม่นล่ำดวนมาก น้ำปลาเนี่ย อันเอาหมอกหยามันดอกจ้ะ โอ้ หอมผักจ้ะ หอมหอมเห็ด
จะได้มีดอันนั้นตัดเห็ดอย่างดี ลืมได้
เห็ดแบบนี้เขาต้องตั้งกล้องตัดด้วยพี่น้องเพราะว่าหยังมันต้องตัดเอาอะจ้ะ มันสิเบี้ยวเลยบ่ได้มันสิออกทั้งพ่วงเนาะ
นี่จ้ะ
หอมกินเข้ากับกระเมียนหอมแบบ
โอ้ยก็สิพอแล้วด้วยนี่
สิพอแล้วก็พอเลยจ้ะ
สิเยอะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะมาหาเพชร
เออกำลังออกกันเนาะอันนั้นอ่ะ
มาหาเพชรออกจากป่าก่อนสวย
<laughs>
หาถูก
มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะพี่พรสวยไหมเห็นไหม
อ๋อพอแล้วจ้ะ
หาเห็ดเป็นบาเข้าให้เห็ดเป็นยาเพื่อ
เดี๋ยวจะให้พี่เขาลองกินดูก่อนถ้าเขาชอบก็ได้เอาเก็บเยอะๆ
มาเอาอีกเด้อเดี๋ยวมันออกอีกก็พากันมาเก็บอีกถ้าที่ว่ามันออกได้เข้าไปข้างในแพทเคยเห็นสีออกส้มๆ
จ้ะ เออมันมีสีนี้แล้วก็สีส้ม
สีส้ม
ไม่เดี๋ยวจะมาเอาเข้าช่องแช่แข็งมันจะเป็นไรไหม
เขาตัด
มันก็สิได้เบิดแล้ววะพี่จอยแพทว่า ได้เบิดแล้วพี่จอย
บ่อนย่าเนาะเอาเขาช่องแช่แข็งไว้อัดใส่ช่องแช่แข็งไว้ไปฝาก FC ทางเมืองไทยเฮาชิมสิเนาะ
ได้เบิดนั่นแหละเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ ลวกลวกแล้วก็เอาแซ่
จอยกินเอาไปกินเยอะๆมีประโยชน์มีประโยชน์ มีประโยชน์
พี่จอยเล่างานเห็ด
เนี่ยจ้า ก็สอนแม่เนี่ย
เดี๋ยวเขาเก็บกัน
เป็นงัดเขาจะได้บอกจังไดดอกบัว แม่นว่าแถวนี้
เอาไหมพี่น้อง
เฮ็ดหลายบ่ได้แม่นอย่าง
มีอันหนึ่ง
เห็ดปากกลางไป
โอ้ยนี่
เดี๋ยวเราก็เอาไปให้
ไป
หัวย้องอะดาแพท ซื้อทำไมซื้ออันเดียวเพิ่นมาจอย
อืม
เพิ่นมาซื้อเก้าอี้ไปให้เล่าคือซื้ออันเดียวเขาไปสองคนเขาจะไปนั่งคนละครึ่งบ่สั่น
เอาผู้หนึงก็นั่งหยา
จะได้
จ้ะ
ซื้อ
ก็อาทิตย์นี้ไงไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่ว่าที่พี่จะไปอ่ะเฟียกันกับพวกครอบครัว
อ๋อจ้ะงั้นเราต้องลวกไว้สิ มัน
อ๋อไอเนี้ยเหรอเออใช่มันลวกไม่ดี
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บสดๆก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยเยอะแยะ
อืม
นี่จ้าอ่อน
เดี๋ยวมาเก็บเอาใหม่ก่อนไป ก็ก่อนจะไปก็แวะ
พี่ก็จะไปเอาของด้วยไง
ๆงาม
อ๋อ
เอาอาหารนะที่ว่า
จ้ะ
ไอ้น้องที่ไอ้น้องนั้นมันขายไงพี่ไป
เออ
หลาย
เอาได้
พี่เอนจอย
สอนเฮ็ดคักหลายจังเลย
คุณจะไปกับพวกเราไหมเนี่ยวันเสาร์
ไปไหม เลมวิอีกแล้ว
ลิมบีไปบ่
ไป
เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่เห็ดดำเจ้าเห็ดเหลืองก็ยังอยู่นะจ๊ะ
ชวนไปไหนฉันไปหมด
อุ้ย
น้องจอยเอารถมาไหมคะวันนี้
ใจง่ายเหลือเกินใจง่าย
เอามาค่ะ
อ๋อคิดว่าไม่มาก็ได้ไปส่ง
เหลือเกินช วนไปไหนไปหมดแหละสัตว์อุ้ย
ผู้
หวงละ
อย่าอย่าอย่าชวนไปไหนไปหมดไม่เห็นมาสักครั้ง
ใดชวนไป อย่ามาเบรกอย่ามาเบรก
<laughs> ชวน <laughs> ชวนบ่อยแล้วนะ ให้มาดามชวนนะพี่ไม่ชวนเพราะว่ายังไงอยู่ใกล้ๆกันไง
ฝรั่งฝรั่งก็ดี
แต่ถามอยู่หรอกพี่จอยไม่มาเหรออะไรเงี้ย
อุ
อืม้
ย เวลาจะเลิกงานมาก็เอาซื้อไอ้นั้นหน่อยที่รักซื้อไอ้นี้หน่อยอ่ะ เมื่อไหร่จะเลิกซื้อสักทีเมื่อไหร่จะตังค์หมดหมดแล้ว <laughs> งัดขึ้นมาแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีความอดทนส้มความงามต่อไปแล้ว
ไป
ยังเหลืออยู่จ้ะยังเหลือเก็บคุณ Enjoy เก็บไปหลายๆเจ้าตู้เย็นเจ้าใหญ่ตู้เย็นของบ่ใหญ่
อืม
คักอยู่เด้อ
โอ้โหจะมันแล้วฟินค่ะเด้อ
เอ้ยบ่ปากบ่เว้า
แล้วบ่ปากบ่เบาแล้วเอาเห็ด
เราเอาเห็ดอย่างเดียวจ้า
เก็บไป
เบิ่ง
หอมเนาะ
หอมมาก อืม
กินแบบหอมเลยเนาะ
หอมหอม
หอมมันลาเวนด้าเลย
หอมหลายพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันมีอีกสีหนึ่งที่แพทเคยเก็บกับน้องดาสีออกเทาๆแต่ต้นนั้นกินบ่หอมคือต้นนี้ได้แต่ก็กินได้คือกัน
บ่
มันมีหลายชนิดเห็นบ่ในหนังสือเฮานะ
เห็น
ในหนังสือมันจะออกสีส้มๆเนี่ย ตรงพี่จอยแล้วจัดการ
ปอกนะ
สาใจบ่คะ
จัดเต็มค่ะ
น้องจินเลยมาหาเพชรซอยพี่จอยเด้อ
มาหาเพชรไฟเอือดแล้วหาเด้อ น้องนวลคือกัน
อันน้องจินอันหลายคนถามพี่พรทำไมถึงไม่ลงคลิปก็มีแต่พี่จอยกับพี่แพทแต่พี่พรไม่ลง
ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วลงแล้วจ้ะลงแล้ว
<laughs> ลงแล้ว
ลงแล้วค่ะ
<laughs> พ่อแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ลงอย่างเร็วเพราะว่า
ลงรีบ
จ้า
รีบ
ลง
สอนแห้งไร
เพราะว่าไอ้
หอมขนาดเลย
ไม่เวลาก็จะกลับถึงบ้านเอา
ฟังเลยพรแล้วป่ะ
กลับถึงบ้านกันง่วงหลับหลับค่ะโทรศัพท์
หลับคาโทรศัพท์ <laughs> นี่เก็บพรก็ได้
เช้ามาก็ออกอีกแล้ว
แต่ส่วนมากก็สิลงกลมาดามส่วนมาดามส่วนเขาปลาแล้วก็เขาปลาน้ำมาดาม
บอกเอาไปด้วยกันนี่แหละ
เออพร พี่พรไปไปมาสั่น ก็แต่น้องส่วนไปไว้คักจอยบ่เคยปฏิเสธ
ก็พี่ไว้คักแต่พี่ส่วนมากก็ชวนน้อง แต่น้องก็มามั่งไม่มามั่งน้องจอย
เพื่อนมีเจอกับชื่อด้วย
เอ้ยน้องพี่เอ้ยพูดผิดน้องแพท
<laughs> เบรกให้ได้
แต่น้องจอยอะมามั่งไม่มามั่ง
เพราะว่า
แต่น้องแพทนี่บ่อย
ก็มีพวกเจ้าก็คู่ซีกันเนาะ
เจ้าคือได้งามแท้
เอาก็งามคือผู้เก็บเนาะเฮ็ดกันเลยหมดแล้ว
คู่ชี้คู่หูคู่หา ได้หมด
ผู้บ่าวผู้บ้องไป เด็กดื่นปันใดก็ยังเขาปลาย่างอัน
เออ บ้าบอพอกัน
มือว่านกับตัวตันมืดกว่าจะออกจากป่าเจ้า พี่พรหนูตาลายแล้วนะว่าสัตว์พี่จอย
เมื่อวานพากันไปเก็บไป
เอ้ามือว่านพอก็ไปก็ไปเก็บเห็ดหนังไก่
เฮ็ดไก่ เอาก็เขาชวนแล้ว
ไปส่วน
เขาชวน
เมื่อวานเนี่ย
มือว่านขอยยังว่าไปน้ำบอกเขียนในกลุ่มยังว่า
เออ
เราก็ระว่ามันวันเสาร์
วันเสาร์อีหยังมือว่านขอยก็เขียนไปบอกเจ้า มือว่านแพ้ก็ว่าพี่จอยไปบ่ไปหาเห็ดหนังไก่เจ้าก็เงียบ
เอาละว่ามันส่วนไปวันเสาร์
บ่เลว
เมื่อวานเนี่ย
มือว่านในกลุ่มก็ยังคุย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย จอยน่ะเป็นอีหยังจะเป็นบ้าๆบอๆฟังนี่จะเป็นปั๊มๆเปื้อๆ
ก็ยังว่าพี่จอยไปบ่นี่สิไปเก็บเห็ดหนังไก่กัน
เออ
ข่อยเลิกงานแล้วเจ้าบ่ต่อข่อยกับบึ้งเลยข่อยกับไปอย่างไว เพราะว่ามันล่อบ่ได้ไงพี่จอย
ไม่ตอบ
ลอยบ่ได้แล้ว
มันมืด
มันมืดมันมืดมืดเร็ว
มันมืดไป โอ้ งามเนาะ
เธอสาวเธอสวยฉันจึงปวดแล้ว ตัดไปพร้อม
ไม่เชื่อกลับไปนะไปทอดมาทอดชุบแป้งทอดกันกินกันเนี่ย
เออ พ่อแม่
พอแล้ว
หน่อยหนึ่ง
พี่น้องเพชรพ่อแล้วจ้ะพี่จอยจ๋าเจ้าตะเก็บไปโหลด
ติพากันพอ อ้าว คือเอาหลายก็มูเถอะล่ะ
พอแล้วคลิปนี้เฮ็ด
คัน
มีประโยชน์มีประโยชน์
อันเฮ็ดอะไร เฮ็ดอันแม่ไก่ก็สิจบไปซ้ำนี่เด้อจ้ะเด้อ
งามค่ะ
เห็ดแม่ ไก่
Chicken of the Wood จักเอิ้นชื่อหยังบ่รู้คือกัน
ในภาษาไทยมันก็เห็ดไก่ในขอนอะไร
เห็ดไก่ เห็ดขอนเห็ดไก่
ไปแล้วพ่อแม่พี่
เอ๊ะ
ในขอน
น้องเดี๋ยวสิโชว์เฮ็ดเด้อจ้าเด้อ
นึกเห็ดขอนไก่เอ้ยไม่ได้สิ
ไปไปไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดขอนสนต่อเด้อคลิปหน้าจ้ะ
หรือว่าเห็ดขอนไก่
ขอบคุณ หลายๆคนจ้า
ไอ้นั่นขอนสนไอ้นี่ขอนไก่
ไม่รู้พี่พร เอิญตั้งชื่ออะไรเราสามคนเห็ดขอนไก่เนาะ
เออ เนาะ เออเห็ดขอนไก่เรา
เนาะ
ชื่อ
ไอ้นั่น
อะไรเห็ดขอนไก่บ่
เออไอ้นั่นขอนสนไอ้นี่ขอนไก่
จ้า อันนี้ขอนไก่อันนั้นขอนสนจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขอนสนนะจ้าเด้อ
ไป
ไป
นี่จ้าเห็ดที่จอยเก็บมาได้นะจ้าเนาะ
ลุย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 
ไปเบิ่งขอนสนต่อจ้ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
คุณน่ะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็
ไป
ของมาดามเพิ่นนะจ้าเด้อ
พอกัน
ตั้งชื่อ
ปลาเพิ่นอยู่ข้างเฮียนขี่แปดมาแป๊บยางมากกะหอดแล้วเพิ่นเอาบ่
โอ้ยงามใดก็ได้
แม่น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 
หลายดอก แต่ของอันพี่พร ของมาดามแต่ว่าของใจสีอยู่ไกลก็
จะกินน้ำกันคือเก่าล่ะค่ะ
กินน้ำกันคือเก่า
เดี๋ยวพี่จะไปทอดให้กินเนี่ย
จ้ะเฮ้ย
ที่บ้านน้องแพท ไปต่อ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องจ้า ที่มีวันนี้ได้กับเพราะว่ามาจากพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะมาดามคะสวัสดีค่ะพี่จอยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดามก็ยืนเต้นรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไปเจอกันคลิปเก็บขอนสนนะคะ
ไปไปไป นี่แหละอยู่ใกล้ๆแหละไม่อยู่ไกล
ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคำติดตามคุณทุกคำติชมและติดตามนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ น้อง